ใช่แล้วครับ ใช่ ตามที่ผมสัญญาไว้ ใช่ใช่ผมจบ Cosmo 3แล้ว เพราะฉะนั้น ฉันต้องผ่าน Cosmo 1โดยใช้แค่แมว7ตัว ถ้าใช้แค่ normal นี่มันยากมากเลยนะบอกให้ โอเคนะ ก็เดี๋ยว เราก็จะมาผ่าน Cosmo 1หรือ Big Bang โดยใช้แค่7ตัว ซึ่ง7ตัวนี้ก็โหดพอสมควรเลยเนาะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย แต่ก่อนที่จะไปรับชม ใครยังไม่กดติดตามช่องนี้ หรือว่าใครยังไม่กดไลค์ก็ช่วยกันฝากไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับผม ซึ่งช่องผมก็เกือบจะมาถึง1,000ผู้ติดตามแล้วเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go โอเค แมว7ตัวกับด่านที่พอเดี๋ยวหูแตก เดี๋ยวหูแตกอะโอเค ก็ในส่วนของด่านนี้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยเพราะผมผ่าน Cosmo 3แล้วเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็ คือมันแค่โดนฮาเดสตีก็ knockback แล้วอะไอ้เพนกวินอะตัวนะเชื่อไหม <laughs> เอาจริงๆนะฮาเดสเป็นตัวแทงที่ damage ก็แค่10,000อะนะก็แย่พอสมควรเลยนะแต่แบบดูดิ <laughs> แมว7ตัวก็ผ่านได้โว้ย7ชนิดสิไม่ใช่7ตัวแฮะบาหลอกโดนอัปเกรดเลือดอย่างขั้นสูงสุด <laughs> ไปจัดการมันบาหลอกทุบบอลบอลนี่เด็กนี่เด็กแป้มเขาให้นัดสุดท้ายแตกเลยบาหลอกเราฮาเดสยืนแทงเท่ๆเลย <laughs> 400,000กับล้านหนึ่งตอนนี้น่าจะเหลือสักเท่าไหร่แล้ววะแอบโดนบาหลอกฟาดไปก็กระเด็นแล้ว <laughs> ตีมันบาล็อกนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเพราะว่าเป็นตัวที่ damage แรงแล้วก็แบบดูดิ สามารถ2ครั้งเลยนะสามารถอยู่ได้กับแคทก็อตอะนะ2แป้ง <laughs> แตกฮาเดสก็ดีนะครับผมสำหรับด่าน Alien Star เพราะว่ามี skin ป้องกัน warp ด้วยเนาะเป็นแท้งที่ดีเลยนะสำหรับ Alien Star เนาะ <laughs> พึ่งกระดินไป let's go let's go let's go ทำไรนะแคทก็อต นี่แน่ ทำไรหรอ ตีเลย เป็นไงทนแมวราคา 2,600 ไม่ได้เลย <laughs> ตีมันบาล็อก ตีเนี่ย บาล็อกผม damage เต็มมานะ เหลือแค่ HP กับ talent อื่นๆเนาะ Yeah easy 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 โอเคนะครับผมก็นะ ผมทำตามคำสัญญาแล้วนะครับผม ผมไม่ผิดสัญญาหรอกจริงไหม ก็หมดไปแล้วนะครับผมสำหรับ การทำตามคอมเมนต์คุณผู้ชมนะครับผมซึ่งถ้าใครอยากให้ผม เอาแมวโง่ตัวไหนนะครับผมแบบหนึ่งตัวก็ได้นะ เออ มาผ่านด่านไหนก็บอกด้วยนะครับผมจะได้ถึง Into the Future 1นะ เพราะว่าถ้าใช้หนึ่งตัวกับ พวกนี้น่าจะยากพอสมควร <laughs> มันยากนะ เออ นะก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผม ไม่ก็เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปเองเลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again บ๊ายบายครับผม บาย